เพราะว่ากายนี้ยังไงยังไงแล้วมันก็ต้องตาย กายนี้คือตัวข้างนอก ตัวข้างนอกนี่แหละมันตายแน่มันเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์แต่ตัวข้างในนั้นมันไม่ตายไอ้ตัวข้างในนี่แหละที่มันเวียนตายเวียนเกิดอย่างไม่รู้จักจบจักสิ้นไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติผ่านมาแล้วก็ไอ้ตัวข้างในนี่แหละที่มันท่องเที่ยวไปในภพต่างๆของสังสารวัฏที่ว่าเวียนตายเวียนเกิดก็ไอ้ตัวนี้แหละมันเกิดตายเกิดตายอยู่นี่อย่างนับไม่ถ้วนจนไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าชาติไหนเป็นชาติใดแต่ระหว่างรอยต่อชาติเกิดแต่ละชาตินั้นบางชาติมันก็ห่างกันหลายร้อยปีมันจึงจำไม่ได้ว่าชาติที่แล้วมาตนได้เกิดเป็นอะไร มันเลยระลึกไม่ได้เพราะมันยาวนานแสนที่จะยาวนาน ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายๆคือจิตมันไม่มีหน้าที่จำไอ้ที่มันจำนั้นคือขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ทั้งห้าเปรียบเสมือนยานพาหนะให้จิตมันโดยสารมันก็พาจิตไปจอดที่นั่นจอดที่นี่จอดภพนั้นจุติภพนี้อยู่ร่ำไป ถึงตอนนี้พระชรก็ได้เข้าใจไปอีกขั้นว่าขันธ์ห้ากับจิตนั้นมันคนละส่วนกัน แต่จะทำอย่างไรให้จิตมันพบกับความสงบลึกซึ้งเข้าไปอีกพระชรก็ได้พิจารณาจนข้ามวันข้ามคืนเพื่อที่จะหาคำตอบจากทั้งสองสิ่งนี้ และแล้วก็ได้คำตอบผุดขึ้นมาว่าการที่จะได้พบกับความสงบที่แท้จริงนั้นมันต้องสงบมาจากภายนอกก่อน คือสงบจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสัมผัสต่างๆที่มันมาสัมผัสทางอายตนะทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นรับรสกายสัมผัสกับสิ่งต่างๆทุกอย่างก็รวมลงไปสู่ใจเมื่อเข้าใจการทำงานของอายตนะทั้งหกได้อย่างถ่องแท้แล้วแล้วก็วางมันลง ต่อไปก็ได้พิจารณาในขันธ์ทั้งห้าอันได้แก่รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์เมื่อพิจารณาลึกเข้าไปได้เห็นการทำงานของพวกมันแล้วว่าขันธ์แต่ละขันธ์นั้นมันมีหน้าที่อย่างไรเมื่อเข้าใจดีแล้วก็ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันวางใจไว้กลางๆเมื่อเห็นการทำงานของขันธ์แต่ละขันธ์สังขารขันธ์มันคิดมันปรุงก็สักแต่ว่ารู้ดูมันอยู่เฉยๆไม่ตามมันมันอยากจะคิดก็คิดไปมันอยากจะปรุงก็ปรุงไป เราไม่อยากเกี่ยวกันกับพวกมันอีกแล้วเมื่อความคิดความปรุงแต่งไม่มีอิทธิพลใดๆต่อจิตต่อใจ ขันธ์อย่างอื่นมันก็ไม่มีความสันตติสืบเนื่องต่อกัน เวทนาขันธ์คืออารมณ์ใจมันไม่ยุ่งเกี่ยวมันเลยไม่ได้เข้าไปเสวยอารมณ์นั้นสัญญาขันธ์ก็แค่ความจำมั่นหมาย เมื่อความปรุงแต่งมันไม่เกิดวิญญาณขันธ์ตัวที่ออกนอกที่มันชอบออกไปรับรู้เรื่องราวต่างๆเมื่อเราไม่ใส่ใจไม่สำคัญมั่นหมายกับการทำงานของขันธ์ทั้งห้าทุกอย่างมันก็หมดความหมายใจมันก็ค่อยๆสงบขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อจิตมันได้พบกับความสงบที่มันล้ำลึกกว่าเดิม จนพระชรต้องอุทานออกมาเบาๆว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง